ตัวข้ามันเป็นอสูรมาตั้งแต่กำเนิด ตอนนี้ข้าคงต้องได้แต่เผชิญหน้าต่อไปตอนนี้ฉันคงจะไม่รู้จะพูดยังไง ก็ข้าไม่ใช่มนุษย์เป็นธรรมดาแต่ตอนนี้ข้าลงมาข้าได้มาเหยียบอยู่บรรพสุธา อยู่บนโลกที่มีแต่ความวุ่นวายมีแต่ความยศถามีแต่ความอับจนมีแต่ความอับเฉาตอนนี้ก็ไม่รู้จะพูดยังไงมีแต่ของเก่าๆห่วยๆมีแต่ของห่วยๆป่วยๆฟัก ลูกต้องทำในสิ่งที่ลูกต้องทำ สิ่งที่พ่อนั้นสั่งนั้นสอนทำไมนั้นลูกไม่จำนี่พ่อให้ลูกได้คิดแต่ลูกไม่ทำนี่ให้ลูก ทุกอย่างที่ลูกต้องการทุกอย่างยศถาทุกอย่างบรรดาที่ลูกต้องการลูกเป็นอสูรใส่เลือดตำนานใส่เลือดวิญญาณเอาไปวิญญาณนี่คือของพ่อ นี่เป็นคำสั่งที่อยากจะให้ได้ลูกนั้นทำตามถ้าลูกไม่ทำตามมันจะเป็นคำศัพท์พันนามและมันจะเป็นคำศัพท์สั่งตายและถ้าลูกอยากจะทำและลูกจะตายทันทีและลูกจะไปอยู่ตรงนี้ทันทีลูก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 ทุกคนทั้งหลายจงฟังจงฟังจงฟังคำสั่งพวกมันเป็นแค่มนุษย์พวกมันเป็นแค่มนุษย์เป็นแค่พวกสัตว์ชั้นต่ำเป็นแค่พวกสัตว์เดินดินพวกเราเป็นเทพเหินสาพวกเราเป็นเทพเหินฟ้านะลูก ได้ยินแล้วใช่ไหม กลับมาหาพ่อเถอะลูก
ที่นี่ที่ไหนอะ แล้ว อะไรน่ะ แล้วคนพวกนั้นเป็นใครอะ เฮ้ย ตัวอะไรอีกเนี่ยมีปีกด้วย เขาทำอะไรกันเนี่ย เขาเป็นตัวอะไรกันแน่อะ เฮ้ยไม่อย่าหันมาไม่ ไม่ เออเอ้ยเมื่อกี้ฝันอะไรเนี่ยโอ้ยฝันโคตรร้ายเลยแล้วทำไมมันร้อนจังวะเอ้าลืมเปิดพัดลมโถ่เอ้ยเออก็ช่างเอาใคร
ตื่นเช้ามาแล้วเป็นเช้าลำวง
อะไรอ้ำ
เอ้ยพอดีว่ามีคนว่าจ้างงานอ่ะไปเปล่า
ไปก็ได้ไปก็ได้ เออ เอ้ยเดี๋ยวลืม หยิบอาวุธ
โอ้ อืมรออยู่ไหม
โอเคไป แล้วใครจ้างอ่ะ
เป็นทหารน่ะชื่อว่าเหมืองมั้งแกต้องการเนื้อ
อ๋อคุณเหมืองอะนะ
ใช่ใช่ใช่
รู้สึกว่าวันก่อนก็ให้ไปตั้งเยอะแล้วนี่
นั่นแหละนกกินจุก็อย่างนี้แหละอือ
เออไม่ไหวเลยเหนื่อยอีกแล้วเฮ้ยแต่
ตายไม่ไหวเลย
คุ้มแหละถ้าได้ค่าจ้างเนาะ
ใช่ใช่ใช่
สวัสดีครับ
ครับครับ
ไม่อยู่โอเคไป
เอ้า เฮ้ยใจเย็น
ตามบ้าน
เอา
เฮ้ยใจเย็นพวกคุณ
โอเคโอเคเออคุณเหมืองต้องการอะไรเท่าไหร่อยากต่อยหรือตบตีอะไรว่ามาเลยครับ
ก็มาดิครับงั้น
เออไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่คุ
มัน มันเหมือนแต่ไทยครับผม
อ๋อ
ณจะจ้างงานนี่
อ๋อเออใช่มาผมจะให้พวกคุณไปล่าเนื้อหมูให้ผมมา10 ชิ้นนะครับได้ไหม
10 ชิ้นเหรอครับได้อยู่นะ
ครับ
ได้ครับได้เอ้ยเดี๋ยวพวกผมเบิ้ลให้20เลย
เอาขอบคุณมากครับ
จ่ายเท่าไหร่ครับ
อยากได้เท่าไหร่ว่ามาเลย
อ๋อได้ครับโอเคงั้นเดี๋ยวเจอกันนะครับเดี๋ยวพวกผมลามมาให้นะ
ครับครับขอบคุณครับ
แถวนี้นกเยอะนะครับ
จริงครับ
เลี้ยงไว้เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อโอเคครับโอเคครับโอเคไปเอ้ยเนี่ยตัวนี้ล่าได้ไหมครับคุณเลี้ยงไว้หรือเปล่า
ไม่ครับล่าได้เลยครับ
เออไม่ให้มันอยู่ในนี้แหละให้มันอยู่แต่นี้แหละไปไปไป ไปเอาเราไปล่ากันดีกว่า
เออ ไปได้ไปได้ไปได้
ฮะ
เนี่ยเมื่อกี้เรายังไม่บอกราคาใช่ปะ
ใช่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 
อืมคนดังๆเลยบอกราคาใช่ไหม
<laughs> โอเคโอเคเลยนั่นแหละความคิดเดียวกันเออ
แน่นอน
ไปดีกว่ารวยแล้วรวยแล้วงานนี้รวยแล้ว
เออ ท่าน ทำไม
ว่ายังไง
ท่านเปลี่ยนไป
นี่แหละ นี่คือสิ่งที่พวกแกต้องทำต่อไป
เออ
ข้าจะให้พวกแกทั้งสองคน ลงไปสำรวจ หมู่บ้านนี้ซะ อ๋อ เกือบลืมไปซะหนึ่ง เจ้าบอมมันอยู่ไหน
เจ้าบอมออกสำรวจอยู่ในป่าท่าน น่าจะหลงทาง แล้วก็อีกไม่นาน เขาจะกลับมา
ไม่เป็นไร ต่อไปนี้ ฉันจะมาปลอมตัวอยู่ที่นี่ และพวกแกสองคน ก็ต้องปลอมตัวเช่นกัน อ้อ และอยู่บนโลกมนุษย์ อย่าหลุดปาก คำว่าจอมมารหรือสัปเหเหระอะไรก็ตามแต่ ต่อไปนี้ข้าชื่อว่า น้ำชา ไหนพวกเจ้าลองพูดสิ
พี่น้ำชา
ถ้า
ส่วนอีกคนนึงก็เต้ หัวขาวคือเต้ ส่วนหัวน้ำเงิน หัวม่วงใช่แกนั่นแหละ แกจะชื่อเมฆ
ขอรับ
ต่อตานี้นะ โอเค งั้นแยกย้าย ไปกายล่างที่ไหนก็ไปไป ข้าจะยืนชมวิวอยู่นี้
ลาลาลา
เอ้ยในที่สุดก็เสร็จสักทีเออว่าแต่อ้ำ
หืม
เราจะคิดราคาเขาเท่าไหร่ดิ
ก็สูงๆไปเลยเออเห็นบอกว่าตั้งใจเลือกเอาอะไร
เท่าไหร่ล่ะจะ เอาเท่าไหร่จะเอาเท่าไหร่
เอาสัก100ไหมเอ้ยไม่ใช่สิ นายว่าเท่าไหร่เดียว
200
300
อ่ะ400ไปเลยอ่ะ
อ่ะ500ดิวจบปะ
โอ้ย1,000เลย
เอา2,000
โอ้ยแพงเกินไหมอ่ะ
พันงั้น1,500พี่ว่าไง
อ่าได้1,500โอเค
โอเคตามนั้นไปกินเลย
มา เขาบอกว่าจะคิดเราเท่าไหร่ก็ได้ใช่ไหม
เอ้ย
คนเหมือง
ครับครับครับเอ้า
มาแล้วครับ
ทำไมไวจังอ่ะพวกคุณ
โอ้ยแค่นี้มันจิ๊บจ้อยมากครับ
โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับเจอกันครับไปละ
เออเดี๋ยว
1,500ครับ
จ่ายก่อนครับจ่ายก่อนครับจ่ายก่อน
อ่า อ่าเท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับ
1,500ครับ เดี๋ยวคุณเหมืองจ่ายมาก่อน
ผมเอาตังค์ครับผมเอาตังค์ใจเย็นนี่ครับนี่ครับนี่ครับ
โอเคโอเค ไหนครับไหนครับ
ครับ
เฮ้ย1,500จริงเหรอพวกผมล้อเล่นพวกผมล้อเล่น
เอาเหรอ จะเท่าไหร่ครับจะเท่าไหร่
นี่อ่ะ ผมเอาแค่นี้พอผมเอาแค่นี้พอ
อ๋อโอเคครับโอเคครับขอบคุณมากครับ
แหม่คุณนี่ก็จริงจังเว้ยเนาะ โอเคงั้นเดี๋ยวพวกผมไปละ
เจอกันครับ
กิน
ครับเออแล้วว่าแต่คู่หูคุณไปไหนอะ
ไปกินหนมเลย
เขา เขาไปออกเดินทางในป่าครับ
อ๋อโอเคเอ้ยเหงาแย่เลยดิงั้นผมไปละไม่กลัวละ
ครับ
โอเคเออว่าแต่อ้ำ
หืม
ฉันรู้สึกฉันอยากฝึกดาบบ้างอะฉันใช้แค่ธนูอะมันไม่เร้าใจอะฉันอยากลองใช้ดาบบ้างอะ
โอ
นาย้
ยเรื่อง
นายมีแบบช่างตีดาบแบบหรือว่าดาบดีๆให้ฉันไหมอะ
ก็มีอยู่นะ
อืมฉันอยากได้อะ
มีอยู่มีอยู่งั้นตามมาตามมา
ไหนอะ
ไม่แน่ใจนางชื่ออะไรน่าจะสมศรีหมีเมืองแหมงมั้งไม่รู้สิ
<laughs> ฮะ
สวัสดีครับ
กดกิ่ง
อ๋อยังไม่ทันกดเลย อ้าวสวัสดีอ้ำมีอะไรหรือเปล่า
พอดีว่าเพื่อนผมมาอยากได้ดาบฮะ
ดาบหมอได้ดิเดี๋ยวตีให้เอาดาบอะไรอ่ะ
เออ เออขอดาบเหล็กก็ได้ครับขอเหล็กโอเคโอเคงั้น
เดี๋ยวตีให้ฮะ
ครับครับขอบคุณมากครับ เออไปอ้ำเรากลับไปกันดีกว่า
ครับ
โอเคครับปาร์ตี้เผื่อด้วยนะครับ
เออ คิด
ได้ครับ
ประมาณพรุ่งนี้ได้ไหมครับหรือว่าอีก 2 วัน
ได้ครับ พรุ่งนี้ก็น่าจะได้แล้วครับ
เออโอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับ
เอ้ยตกใจหมดเลย
อยู่นี่
โอเคไปไปกลับกันดีกว่า
<laughs> ปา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 
อ้ำมีอาหารไหมอ่ะ
อ๋อมีแอปเปิลนะกินเปล่า
ขอหน่อยขอหน่อยฉันหิวอ่ะ
ไอ้คีเลย
โอเคไป เออฉันอยากนอนต่อ นายมาปลุกฉันตั้งแต่เช้าฉันยังไม่ได้แบบนอนไม่เต็มอิ่มอ่ะเออสองคนนั้นทำอะไรกันอ่ะ
ก็ อืม
สวัสดีครับ
ปลาปลา
สวัสดีครับ
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับ
มายืนคุยกันอะไรตอนนี้อ๋อท่านนักปราชญ์ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อโอเคเออว่าแต่พวกคุณมาทำอะไรกันตรงนี้เหรอครับเดี๋ยวก็ตกน้ำนะ
แล้วพอดีผมจะมาตกปลากินแถวนี้อะครับมันไม่มีปลาเลยอะใช่ไหม
คือ ใช่ครับมันแถวนี้มันไม่มีเลยอะครับ คือมันตกไม่ได้เลย
เออ คือมันตกไม่ได้เลยเหรอ
ครับคือผมจะเอาปลาไปขายก็เอาไม่ได้ครับ
อืมงั้นเดี๋ยวก็ต้องแจ้งหัวหน้าหมู่บ้านน่ะแต่ว่าตอนนี้เขาไม่อยู่อะดิเขาเข้าป่าไปหาสมุนไพรมั้ง อืมงั้นก็เดี๋ยวฮะอะไรอ้ำ
อ๋อ เออขอบคุณ เออก็น่าจะลองขับเรือไปแถวๆกลางน้ำเลยนะผมว่าน่าจะมีปลาพอสมควรอยู่แหละ หรือว่าไม่ก็เป็นแหล่งที่เราไม่เคยไปอ่ะอืม
อืมอืมผมเห็นด้วยนะเพราะว่าแบบคือแถวเนี้ยเราน่าจะจับกันหมดแล้วแหละจนแบบอาจจะแถวเนี้ยอาจจะไม่มีแล้วก็ได้ หรือไม่ก็แบบต้องไปลองแบบลองไปไกลๆนู่นดูอะเผื่อจะมีอ่ะ ส่วนนักปราชญ์ก็อดไปก่อนนะ <laughs> อดไปก่อนนะครับท่าน
โอ้
นี่นะปาดครับ
พอดี
มากินเจกับผมมา อ่ะผมแบ่งให้
ขอบคุณครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวพวกผมไปก่อนนะครับ
งั้นเจอกันบ๊ายบาย
อืม เจอกันครับเอ้ยไปละ ไปละอ่ะไว้เจอกันขอนอนก่อน
ไอคีฝันดีดาติสบัดที่บุ๋มว่ะ
หนี เอ้ยเปิดพัดลมดีกว่า อืม เออเออ
มาแล้วครับมาแล้วครับ เอ้าสวัสดีครับมีอะไรให้ผมช่วยหรือเปล่าครับ
เออสวัสดีครับคือพวกผมสามคนเป็นนักท่องเที่ยวนะครับคือผมอยากจะทราบว่ามันพอจะมีบ้านหรืออาคารหลังไหนที่พวกผมสามคนพอจะอาศัยอยู่ได้ไหมครับ
อ๋อก็ว่าอยู่ทำไมหน้าพวกคุณไม่คุ้นจังอ๋อตามผมมาตามผมมามันมีอยู่มีอยู่ตามผมมาเลยครับ
โอเคครับผม
นี่ครับนี่คือบ้านของพวกคุณทั้งสามคนคนเสื้อแดงรีบหน่อยครับ เดี๋ยวผมจะทำเรื่องส่งไปที่หัวหน้าหมู่บ้านนะครับยินดีต้อนรับสู่บ้านพวกเรานะครับหมู่บ้านนี่มีชื่อว่าหมู่บ้านจังเกิลนะครับ
ครับผมขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณจริงๆนะครับ
ครับไม่เป็นไรครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับครับ เจอกันครับ
ท่าน ทำไมเสียงท่านดูไม่เหมือนจอมมารเลยอะ
เต้ แกควรที่จะคิดและมีสมองนิดนึงนะ
ครับ
ถ้าสมมุติว่าพวกมนุษย์นี่มันรู้ว่าพวกเราเป็นจอมมารปลอมตัวมาความมันจะแตกขนาดไหน แกลองคิดดู ผลกระทบที่จะตามมาภายหลังนะ อืม
ครับ
มีคำถามอะไรอีกไหม
ไม่มีขอรับ
เออเออใครวะเออครับครับไปหนึ่งครับปิดพัดลมก่อนครับ อืมโอเค อ้าวอ้ามมีอะไร ใครจ้างอะไรอีกเนี่ย
โอเค เออไม่มีอ่ะเสียงกระดิ่งบ้านนายสนุกดีนะ
เอ๊ะใจเย็นดิ
คือว่าไปเอาดาบกัน
ฮะอะไรนะ
ไปเอาดาบกัน
อ๋อเออลืมไปเลยไปไปเอ้ยเดี๋ยวไปนึงฉันลืมเอาเงินอ่ะ
โอเคเลย
โหเงินค่าจ้างจากเมื่อวานด้วยอ่ะ
อืม โอ้โหน่าจะสัก1,500แหม่อืม
ไม่ได้เราเดี๋ยวค่อยโอกาสหน้าดิเดี๋ยวเขาก็ต้องมีจ้างบ้างแหละ
โอเคเลยปะปะปะ
เออหรือว่าเราปล้นเขาไหม
เออน่าสนใจดีนะ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเขายิ่งใช้ดาบเก่งอยู่ด้วย
อ้าวโจรมัน เฮ้ยเราพันเลย
เขาเป็นถึงขั้นทหารเลยนะ
แต่เราคืออาร์เชอร์เอ้ยอาร์เซอร์เอ้ย
ไม่ใช่
อาร์เชอร์ตึงโป๊ะ
คุณเขาชื่ออะไรนะคุณ เขาก็อยู่ตรงหน้าคุณไงคุณนะ
เออ ฮะตรงหน้าผมอ้าวหวัดดีเจ้านกน้อย
สักป้าบไหมอ่ะสักป้าบไหม
สี่แม่
อ๋อ
เออคือผมมาเอาดาบครับ
อ๋ออันนี้
ห
คนละอันเลยู อ่ะ
โอเคอะ
เออโทษโทษโทษเออกี่บาทครับกี่บาทกี่บาท
แล้วแต่ให้ฮะ
งั้นผมให้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ
โอเคครับ
โอเคขอบคุณมากครับเดี๋ยวข้างหน้าอาจจะมาให้ทำอีกนะครับผมถ้าดาบมันพัง
ได้ครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับไปอ้ำ
ปะปะปะเราไปไหนต่อดีอะ
โอเค อืมนั่นสิ รู้สึก เอ๊ะรู้สึกว่าเมื่อวานน่ะฉันรู้สึกว่ามีคนเข้าหมู่บ้านมาใหม่สามคนน่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่เห็นเขาแบบ เขาคุยคุยกันอ่ะ
อืมหล่อป่ะหล่อป่ะ
อืมงั้นอ่ะ
เอองั้นอะสู้เราไม่ได้หรอกเนอะใช่ป่ะไอ้
ใช่ใช่ใช่รู้สึก ที่คุณเหมือนบอกเมื่อตอนเย็นตอนที่เมื่อวานฉันตื่นมาแล้วฉันเดินเล่นน่ะน่าจะอยู่หลังนี้แหละ
หลังเนี้ยนะ
อืมใช่ อืมงั้นเดี๋ยวกดกิ่งแล้วกันเนาะ สวัสดีครับ